ขอกอดหน่อยสิที่รักนะ
ฮะ
ฤทธี
ยายมาได้ทันเวลาพอดีหนูกลัวมากเลยหนูไม่รู้จะทำยังไง
ตราบที่ยายอยู่กับหลานจะไม่มีใครทำร้ายหลานได้เร็วเข้าเขาหมดสติไปแล้วหลานจัดการเขาได้ไม่นานหรอก
ค่ะหนูขอเวลา2 นาทีค่ะยายขอระวังด้วยนะอาจมีใครผ่านมาเดี๋ยวหนูมานะคะ
รีบ พระแม่กาลีลูกจะทำยังไงดีลูกน้องของพีมามาแล้วถ้าพวกเขารู้ว่าพีมาหมดสติแผนของเราต้องพังแน่ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่พวกนั้นจะจับได้
พีมาน่ะไปกับยายแก่นั่นแล้วอ่ะคือเขาไม่ได้ไปกับนักเต้นสาวได้ยังไงกัน
นี่จะทำอะไรอะฮะ เดี๋ยวก็มีใครมาเห็นเข้า
เออ
ใจเย็นหน่อยสิ
เฮ้ไปกันเถอะนะเรานะฮะ
อ๋อเหรอ
ดูเหมือนว่าพีมาอยากจะอยู่กับเธอในคืนนี้นะ
อ๋อใช่ใช่
ไปเร็ว
โอ้ยงั้นตามสบายเลยพีมานี่ยายแก่นี่เองก็ดูงานดีอยู่นะเชิญเลยตามสบาย
ทำไมฉันถูกมัดอย่างนี้ฮะนี่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันไปปล่อยฉันแก้มัดฉัน
ฤทธีมาได้เวลาพอดี เขายังไม่ได้สติ เร็วเข้า
ทำไมฉันถึงถูกมัดแบบนี้เนี่ยปล่อยฉันปล่อยฉัน ปล่อยฉันสิปล่อย ฮะ คือพวกคุณเป็นใคร
ฉันกากุลทราสั่งให้เราตัดลิ้นแกซะ
คุณกุลทรา ทำไม ทำไม
ก็แกจะได้ไม่ต้องโทรหาเขาและแบล็กเมล์เขาน่ะสิแกจะได้ไม่ทำให้เขาเดือดร้อน
ผมไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนนะ ผมแค่ขอความช่วยเหลือเท่านั้นเอง
แกไม่ได้ขอเงินล้านหนึ่งจากเขาเหรอแกโทรไปขอความช่วยเหลือไอ้คนโง่
บอกมาหลักฐานอะไรที่จะใช้ปรักปรำเขาเพราะแกสามารถแบล็กเมล์เขาได้ จะบอกไหม จะบอกหรือไม่บอก
บอกก็ได้บอกก็ได้ผมมีเสียงที่บันทึกเอาไว้ ถ้าบันทึกนั่นถูกปล่อยชันกากุนทรากับลูกชายจะต้องเข้าคุกอย่างแน่นอน
เสียงบันทึกเรื่องอะไร
ชันกากุนทราได้สั่งงานกับผม มีผู้หญิงที่ชื่อสิทธิโจชีผมต้องไปที่คารัตแล้วก็
ฟังนะอย่ามาอวดฉลาดตกลงยังไง แกสั่งให้ฆ่าสิทธิโจชีไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้บอกให้ฆ่าเธอผมบอกให้ลักพาตัวเธอ
แกบอกให้ลักพาตัวเธอเหรอ
ถ้าไม่เชื่อผมก็เปิดเสียงฟังดูได้เลยนะครับ
ตอนนั้นวินกุนทราจะทำอะไร
คือ
เขาเป็นส่วนหนึ่งในการลักพาตัวด้วย
เปล่าครับเขาไม่ได้มีส่วนด้วย พอผมไปลักพาตัวสิทธิโจชีเนี่ยผมเห็นห้องพักถูกไฟไหม้แล้วนะครับ ผมยังเห็นลูกชายของชันกากุนทรานอนหมดสติอยู่ข้างนอก มีคนตีหัวเขาอย่างแรงเลยครับ เชื่อผมเถอะมีคนจุดไฟเผาห้องพักแล้วก็หนีไป ผมแน่ใจว่าเป็นคนเดียวกับที่ตีหัววินนะครับ ชันกากุนทราเนี่ยรู้สึกว่าลูกชายของเขาหมดสติและวินคิดว่าพ่อเขาก็อยู่เบื้องหลังเรื่องที่เกิดขึ้น จะผิดอะไรล่ะครับ ถ้าผมจะหาเงินโดยหาประโยชน์จากการเข้าใจผิดนะ ฟังนะครับ ผมบอกความจริงกับคุณไปแล้ว ผมขอร้องละได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะ
เงียบ ไม่ต้องพูดล่ะ
คุณครับ อย่าทิ้งผมไว้ที่นี่นะคุณแก้มัดผมเถอะนะ แก้มัดให้ผมด้วยครับ อย่าทิ้งผมเอาไว้แก้มัดผมเถอะ
หมายความว่า ชันกากุนทราส่งพีมาไปที่ห้องพักที่คารัตเพื่อลักพาตัวหนูนะสิเขาไม่ได้สั่งคนไปฆ่าหนูและวีนุก็ไปช่วยหนูที่นั่นแต่มีคนทำร้ายเขา แปลว่ามีคนอื่นที่จุดไฟเผาห้องพัก ต้องมีคนอื่นที่อยากจะฆ่าหนู แล้วจะเป็นใครไปได้ ใครกันที่จุดไฟเผาห้องพัก แล้วทำไม
ผมรู้ว่าแม่ต้องมาไปกันครับ ไปครับแม่ลุกขึ้นไปครับแม่ไม่แม่ครับ
วินายักปล่อยแม่ วินายัก
แม่ครับคือผม
วินายัก
ไปเร็วแม่
ปล่อยแม่
แม่กำลังเป็นไข้นะฟังผมลุกขึ้น
ไม่วินายักแม่ทนเสียลูกไปไม่ได้อีกแล้ว
แม่ครับแม่เป็นคนเดียวที่เข้าใจผมนะ ทำไมแม่ต้องทำตัวดื้อด้วย ไม่รู้เหรอว่าผมรักสิทธิแค่ไหน ผมแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้ครับแม่ความทรงจำของผมกับสิทธิน่ะจะอยู่กับผมตลอดไป ผมจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้นครับแม่
วินายักและที่ลูกต้องเผชิญกับอันตรายล่ะฮะ
แม่ครับไม่มีอะไรมาขวางทางผมได้ผมจะอยู่กับแม่เสมอทำไมแม่ไม่เข้าใจคือผมไม่เป็นไรเลย
วิน ฉันจะทำให้แกแน่ใจว่าแกน่ะจะต้องไม่เป็นอันตราย วิน มันจารีเกิดอะไรขึ้นนะฮะวินยอมแต่งงานหรือยัง
วินายักจะไม่ยอมแต่งงาน
เอ้ยมันจารีเรามีเวลาไม่มากนะ มีแค่คนที่เกลี้ยกล่อมให้เขาแต่งงานได้เนี่ยทำอะไรสักอย่างสิ
พอเทคุณกุนทรา เลิกทำเป็นห่วงใยได้แล้วแม่ครับเดี๋ยวน้ำก่อน อีกอย่างหนึ่งเลิกกดดันให้แม่ผมเน่ะเกลี้ยกล่อมให้ผมแต่งงานได้แล้ว
ไม่เป็นไรถ้าแกไม่อยากคุยกับฉันไม่เป็นไรถ้าแกไม่อยากเรียกฉันว่าพ่อแต่อย่างน้อยก็ฟังแม่ของแกหน่อย
ผมไม่ต้องการการแต่งงานทำไมคุณไม่เคยเข้าใจเลยอ่ะคุณกุนทรา
วินายัก
ผมจะพาแม่ไปที่ห้อง และผมขอร้องคุณว่าอย่าไปที่นั่น ไปกันครับ
วินายักให้แม่ทำพิธีกรรมเถอะ
ไม่ครับแม่ไปเร็ว
โอ้ องค์คเนศ มันต้องมีใครที่สามารถเกลี้ยกล่อม ให้วินแต่งงานได้สิ
ถ้าพวกเขาสองคนไม่ผิด งั้นใครกันที่เป็นผู้ร้าย
ฤทธี หลานตื่นแต่เช้าเชียวนะ
ยายคะหนูยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
อะไรกันเนี่ย หลานไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะยายหนูไม่เป็นไรเลยค่ะ คำถามพวกนี้มันรบกวนหนูเมื่อคืน ว่าใครที่พยายามฆ่าหนู
ฤทธีทำไมหลานดูไม่สบายใจเลย บอกยายมาว่ามันเรื่องอะไรกัน
ยายคะหนูจะกลับบ้านหลังจากที่รู้ว่าใครคือผู้ร้ายค่ะ แต่หลังจากสิ่งที่พีมาบอกเราหนูสงสัยว่าหนูต้องรู้ให้ได้ว่าใครคือคนร้าย
ไม่จะหลาน หลานจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้ จงศรัทธาต่อพระแม่กาลีนะ ไปเร็ว ไปหาพ่อแม่ของหลาน ใครจะรู้ หลานอาจได้เจอ ประติกเพื่อนของหลานที่นั่น
เพื่อนหนูประติกเหรอ
ยายหมายถึงเพื่อนหลานวีนุนะ คืองี้ มันเป็นเพราะเขาคนเดียวที่ทำให้อาการของพ่อหลานดีขึ้นจริงไหม วีนุรู้วิธีแสดงความรัก และดูแลคนที่เขารักยังไง ว่าไงล่ะ ยายพูดถูกไหม
ยายคะ ยายเลิกพูดเหลวไหลเถอะ
งั้นเหรอ ยายพูดเหลวไหลจริงเหรอ ฤทธี หลานเป็นคนบอกยายเองว่าวีนุ รักสิทธิมากๆ หลานเป็นคนพูดเอง
ค่ะ หนูบอกยาย แต่หนูเข้าใจผิดโดยการทำแบบนั้น หนูไม่น่าบอกยายเลย
หลานทำผิดพลาด
ไม่เอานะยายก็
<laughs>
วินายัก
แม่ครับพักผ่อนเถอะนะ ระวังด้วยครับแม่
วินายัก ลูกยังไม่ได้นอน ลูกทำอะไรอยู่ทั้งคืน
อาการแม่เป็นแบบนั้นน่ะจะให้ผมนอนได้ยังไงกันครับ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับแม่ ผมทำให้แม่เจ็บมากเลย